ส้มตำลำซิงจ้า มาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านเลยจ้า
เดี๋ยวหนูไปทำงานก่อนนะแม่ เดี๋ยวสายอ่ะ
นั่นมันยายน้ำว้าลูกสาวป้าดานี่ แกทำอะไรเนี่ยก็รู้อยู่แก่ใจตัวเอง
ฉันทำอะไร เธอพูดอะไรของเธอเนี่ย
จะให้ฉันพูดไหมล่ะ
ส้มตำลำซิงจ้า มาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านเลยจ้า มาจ้า มาจ้า ส้มตำลำซิงจ้า แม่ เฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเฮ้ยเฮ้ย อ้าวน้ำว้าแต่งตัวสวยจะไปไหนอะลูก
อ๋อ ฉันจะไปทำงานนะจ๊ะแม่ หนูได้งานแล้วนะ
ฮะเอ็งได้งานแล้วเหรอ
ใช่จ้ะ งั้น เดี๋ยวหนูไปทำงานก่อนนะแม่ เดี๋ยวสายอ่ะ ไว้เจอกันนะคะ
จ้าตั้งใจทำงานนะลูกนะ
ได้ค่ะ
จ้าจ้า ป้าดาโห หนังกี้มาไม่ให้ซุ้มไม่เสียงข้าตกใจนะโว้ย
ขอโทษทีจ้ะป้า ว่าแต่นางน้ำว้ามันไปไหนของมันอะแต่งตัวสวยแปลกๆ
มันบอกว่ามันไปทำงานอะ
ทำงาน ทำไมต้องแต่งตัวสวยขนาดนั้นอะป้า
เรื่องนั้นน่ะข้าไม่รู้หรอกนางกี้มันไม่ได้บอกข้าว่างานอะไร
งานอะไรแต่งตัวสวยแปลกๆ
นางกี้นี่แกสงสัยอะไรลูกข้าวะเนี่ยและนี่จะมาซื้อส้มตำหรือไม่ซื้อเนี่ยถ้าไม่งั้นข้าจะได้ไปขายที่อื่นต่อ
ก็จะมาซื้อส้มตำนี่แหละป้าอันเอาส้มตำถุงหนึ่งแล้วกัน
และจะใส่ปลาร้าไหม
อี ไม่ใส่หรอกป้าเหม็นก็เหม็นกินไม่ลงหรอก
เอองั้นรอแป๊บ
เอาถั่วเยอะๆป้า
เออให้หมดเลย อ่ะได้แล้วจ้ะส้มตำไม่ใส่ปลาร้า
เท่าไหร่จ๊ะ
40 บาทจ้ะ
นี่จ้า มันไปทำงานอะไรของมันวะ
จากการที่ผมได้ดูประวัติการทำงานของคุณกี้แล้วเนี่ย คุณกี้มีคุณสมบัติตามที่บริษัทเราต้องการเลยนะครับ
จริงเหรอคะคุณอาร์ตงั้นแสดงว่าฉันได้งานนี้แล้วใช่ไหมคะ
ยังหรอกครับ
อ้าวทำไมล่ะคะ
คือคุณต้องผ่านการสัมภาษณ์กับบอสใหญ่ของบริษัทนี้ก่อนครับ
บอสใหญ่
ใช่ครับ งั้น เดี๋ยวผมจะนัดวันมาสัมภาษณ์กันอีกทีนะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ นั่นมันยายน้ำว้าลูกสาวป้าดานี่ไงออกมาจากคอนโดของฝรั่งแบบนั้นวะเนี่ย
Thank you.
เฮ้ยไอ้ฝรั่งคนนั้นมันยื่นเงินให้น้ำว้า 1,000 บาท แถมคอน้ำว้าเนี่ยมันยังมีรอยแดงอีกด้วย เฮ้ย หรือว่า ไอ้นางน้ำว้าเนี่ยมันจะเป็นเมียเช่าฝรั่งวะ เฮ้ยต้องใช่แน่ๆเลยอะ ทั้งชุดทั้งสถานที่มันต้องเป็นเมียเช่าฝรั่งแน่ๆเรื่องเนี้ยทุกคนต้องรู้
อ่ะเสร็จแล้วจ้ะ40 บาทจ้ะ
นี่จ้ะ
ขอบใจจ้า
จ้ะ
แม่
อ้าวน้ำว้าวันนี้ทำงานเหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยเลยจ้ะแม่
ที่บอกว่าไม่เหนื่อยเนี่ยก็เพราะว่านอนอยู่เฉยๆใช่ไหมล่ะน้ำว้า
กี้ เธอพูดอะไรของเธออะอะไรฉันไม่เข้าใจ
ยายน้ำว้าแกทำอะไรเนี่ยก็รู้อยู่แก่ใจตัวเอง
ฉันทำอะไรเธอพูดอะไรของเธอเนี่ย
จะให้ฉันพูดไหมล่ะ ไม่เอาไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวป้าดาเนี่ยหัวใจวายตายเอา เป็นว่าฉันรู้ฉันเห็นในสิ่งที่แกทำแล้วกัน ไปดีกว่า
อะไรของมันวะประสาทหรือเปล่าอีนี่นี่
น้ำว้าไปทำอะไรมาลูกทำไมนางกี้มันพูดว่าถ้าแม่รู้อ่ะแม่อาจจะหัวใจวายตายได้
ไม่รู้เหมือนกันนะสิแม่หนูก็งงกับมันอยู่นะ
นางนี่มันแปลกๆ
ช่างมันเถอะแม่ ขายหมดยังตามให้หนูครกหนึ่ง
ได้ใจหมดแล้วหมดแล้ว
เอ็งว่าไงนะ นางน้ำว้าลูกสาวป้าดาที่ขายส้มตำเนี่ยนะเป็นเมียเช่าฝรั่ง โห
ที่บอกว่าไม่เหนื่อยเนี่ยก็เพราะว่านอนอยู่เฉยๆใช่ไหมล่ะน้ำว้า
อะไรฉันไม่เข้าใจ
แกทำอะไรเนี่ยก็รู้อยู่แก่ใจตัวเองจะให้ฉันพูดไหมล่ะ ไม่เอาไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวป้าดาเนี่ยหัวใจวายตายเอา เอาเป็นว่าฉันรู้ฉันเห็นในสิ่งที่แกทำแล้วกัน
โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ะ หน้าตาก็ดีรูปร่างก็ดี ไม่น่าทำงานต่ำๆแบบนั้นเลยว่ะ โอเคเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวไปหาที่บ้าน เออเออเออ
ไม่ ไม่จริง มันเป็นไปไม่ได้ นางกี้มันต้องใส่ร้ายลูกฉัน มันต้องเป็นนางกี้แน่ๆเลย นางกี้
ป้าทำอะไรของป้าเนี่ย ป้าจะบ้าเหรอ ป้าสาดน้ำปลาร้าใส่ฉันทำไมเนี่ย
เอ็งสมควรโดนแล้วนางกี้ เอ็งใส่ร้ายลูกสาวข้าว่าเป็นเมียเช่าฝรั่ง
ฉันพูดเรื่องจริงนะป้า
ไม่จริง เอ็งใส่ร้ายนางน้ำหวามัน เอ็งต้องการอะไร
ฉันไม่ได้โกหกนะป้า ฉันพูดความจริง ฉันเห็นมากับตาว่าอีนางน้ำว้าเนี่ยมันออกมาจากคอนโดกับฝรั่งคนนั้นน่ะ แถมคอมันเนี่ยยังมีรอยแดงอีกด้วย แถมฝรั่งคนนั้นน่ะยังยื่นเงินให้มัน 1,000 บาทอีกด้วย
ฉันไม่เชื่อ
ถ้าป้าไม่เชื่อ ฉันจะพาไปดู แต่ก่อนที่จะไปอ่ะ ฉันขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เดี๋ยวป้าคอยดูว่ามันเป็นจริงอย่างที่ฉันพูดหรือเปล่า
นางน้ำหวา
เอาป้ารอฉันด้วยสิ
Thank you. โอ๊ย เฮ้ยแม่ แม่มาปัดมือฉันทิ้งทำไมเนี่ย
นางน้ำหวา นางลูกไม่รักดี ใครสั่งใครสอนให้แกทำตัวต่ำตมแบบนี้
อะไรนะแม่ ฉันมาทำงานเนี่ยมันต่ำตรงตรงไหน
ตายแล้วนางน้ำว้า นี่แกไม่รู้สึกรู้สาอะไรกับงานที่แกทำเลยหรือไงฮะ
งานที่ฉันทำเหรอ
ใช่ ก็ไองานเมียเช่าฝรั่งวันละพันนี่ไง
เฮ้ยแม่ อะไรกันเนี่ย แม่ไปเอาเรื่องนี้มาจากไหน
ก็นางจี้มันบอกแม่
แม่ มันไม่ใช่อย่างที่แม่คิด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ฟังฉันก่อน
ไป ไปฉันนะ
Mr. Jesse, please explain to my mother.
ไป
โอ๊ยแม่ฟังฉันก่อน
ไปฉัน
คุณนวะ
คุณอาร์ต
เฮ้ยคุณอาร์ต
คุณกี้ เออ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกค่ะพอดีแม่ลูกเขาเคลียร์ปัญหากันเรื่องที่ลูกไปเป็นเมียเช่าฝรั่ง
ใคร ใครครับเมียชอบฝรั่ง
ก็อีนางน้ำว้าไงคะมันเป็นเมียเช่าของฝรั่งคนนี้ค่ะ
จะบ้าเหรอครับ คุณน้ำว้าเขาไม่ใช่เมียชอบฝรั่งนะครับ แต่ว่า ฮัลโหลครับ คุณน้ำว้าที่โพสต์รับสอนพิเศษภาษาไทยใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ
พอดีว่าผมอยากติดต่อให้คุณน้ำว้าเนี่ย มาช่วยสอนพิเศษภาษาไทยให้กับลูกเจ้านายผมหน่อยได้ไหมครับ ไม่ทราบว่าคุณน้ำว้าเนี่ยคิดราคาค่าสอนยังไงล่ะครับ
อืมสอนส่วนตัวเนี่ยชั่วโมงละ500 บาทค่ะ
อ๋อ เจ้านายผมบอกว่าอยากให้คุณน้ำว้าเนี่ย มาช่วยสอน2 ชั่วโมงต่อวันไม่ทราบว่าคุณน้ำว้าสะดวกไหมครับ
อ๋อสะดวกค่ะสะดวกว่าแต่จะให้ฉันไปสอนที่ไหนล่ะคะ
ที่คอนโดเจ้านายผมเองครับ
อืมค่ะ พรุ่งนี้เลยเหรอคะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวรบกวนคุณอาร์ตนะคะช่วย add ไลน์มานะคะแล้วก็ส่ง location คอนโดแล้วก็พร้อมรายละเอียดมาให้ฉันหน่อยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ Yes ในที่สุดเนี่ยฉันก็ได้งานทำสักที
ทีนี้ทุกคนก็รู้ความจริงหมดแล้วนะครับ
เออ นี่ฉันเข้าใจผิดมาโดยตลอดเลยเหรอ
ก็ใช่นะสินังกี้
แกนางกี้ แกทำให้ฉันกับลูกเข้าใจผิดกัน ฉันจะแจ้งตำรวจจับแกข้อหาหมิ่นประมาท
ป้านี่ป้าจะบ้าเหรอป้าจะแจ้งตำรวจจับฉันทำไม
ก็แกเท่าเป่าประกาศไปทั่ว ว่าลูกฉันเป็นเมียเช่าฝรั่ง ทั้งที่มันไม่ใช่ความจริง
คือ
What? What happened? What? This woman is the one who is going to be working for us.
Yes boss.
เอ้าบอสคุณจะไปไหนล่ะคะคุณอาร์ตแล้วเรื่องสัมภาษณ์งานกับบอสใหญ่ล่ะคะ
เมื่อกี้บอสกระซิบบอกผมว่าเขาไม่ต้องการคนที่มองคนอื่นที่ภายนอกและไม่มีวิจารณญาณแบบคุณแล้วนะครับ โชคดีนะครับคุณกี้
เดี๋ยวสิคะคุณอาร์ตคุณอาร์ต เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ฉันจะชวนงานเพราะความเข้าใจผิดของตัวเองเนี่ยนะ โอ๊ย จบกันงานดีๆเงินดีๆโอ๊ยหายไปหมดเลย